เข้าบ้านแล้วเด้พี่น้องไอ้บัดนี้ ขายเบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
โอ้หมดแล้ว
ยังอยู่สองอันมาอุดหนุนมาซอย
โอ้เขามีอยู่สองบาท
โอ้ย สองบาทเด็ดเฮ็ดหยังสองบาท โอ้ ขี้ไล่
แต่ว่า ประหยัดเอาอยู่แต่ ไอ้สองบาทแท้ๆเนี่ย
เอ้ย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  นี่ไว้ทุกให้พระราชินีแล้วจ้าใส่ชุดดำจ้า ดำเต็มชุดแล้วจ้า หมวกกระดำ รองเท้ากระดำเสื้อผ้ากระดำเบิดจ้า เด้อ สองอัน คุณหมอกินข้าวแล้วเหรอ เหรอ จะเข้าบ้านแล้วเหลือสองอัน
หมดแล้วเหรอเนี่ย
หมดเลยจ้า วันนี้ขายดีตั้งแต่ปากซอยบ้าน เออ อืมจ้า เหลือสองอันจะผ่านไปก็หมดแล้วล่ะกลับก่อนนะ ไม่ไม่รู้มันจะเข้าว่าถ่ายถ่ายวิดีโอ
เอาเหรอ
เนี่ย อะไรแม่นอนแล้วเหรอ ทำอะไรอะ เล่น TikTok อ่ะ อ๋อ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า แค่นี้ละเด้อบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย เอฟ ซี ทุกคนเด้อเป็นแรงใจแรง แรงแรงใจแรงเชียร์ให้แน่ กดไลค์กดแชร์แน่เด้อ คิดถึงทุกคน เพิ่นก็กดให้ทุกคนนั่นแหละ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน ให้เหลืออยู่เหลือกินเหลือใช้เงินทองอันใดก็ได้ให้หลั่งมาไหล เทมาคือน้ำเสาะทรายอย่าขาดสายเด้อพี่น้องทุกคนทุกคน ใจซอยทุกคน มีกำลังใจคนเฮามันก็มีกำลังใจทุกคนละเนาะ ตัวเจ้าของไปมื้อๆไปซั่นล่ะ บ่ได้ก็สร้างมันคอยไปแล้วแต่ดวงของเฮาคือว่านะ เฮาก็สู้ๆไปนั่นล่ะพี่น้อง จัง เฮ็ดจั่งใดแล้วเฮาเกิดมาชีวิตแบบนี้อาภัพ อับจนก็เฮาก็ต้องทนไปซั่นล่ะเฮา ดวงวาสนาของเฮา มันแข่งกันบ่ได้คือว่าน่ะ เที่ยเทวดาเพิ่นปัดสุขให้ว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ตุ้มตามมันก็บ่แม่นเป็นเศรษฐีน้อยอีกอะเนาะพี่น้อง แค่นี้แล้วโชคดีทุกคนสวัสดีจ้า